สวัสดีค่ะวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะคะอยู่กับปอยที่รถบ้านมือสอง M499 ลำลูกกาคองเจนะคะกับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะไกลเข้ามาทุกทีแล้วนะคะใครที่กำลังลังเลใจอยู่นะคะรีบๆตัดสินใจเลยนะคะรีบๆตัดสินใจนะคะเพราะว่าโปรโมชั่นของเราพรุ่งนี้ก็สิ้นสุดเป็นวันสุดท้ายนั่นเองนะคะ สิ้นสุดเป็นวันสุดท้ายนะคะหลายๆท่านกําลังมองหารถเอาไว้ใช้งานนะคะขอแนะนําคันนี้นะคะตัวนี้จะเป็น b บ็ k อ d ดิชันปี2019นะคะปี2019ลูกค้าคันนี้มีส่วนลดให้5,000 0บาทเลยนะคะสําหรับเจ้าแ a c k Edition คันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของข้างหน้ารถกันดีก,กว่านะคะนี่เลยนะคะเข้ามาข้างในก็โอ้โหบอกเลยนะคะนี่คะ่ะลูกค้า สวยงามมากเลยนะคะไม่น้อยกว่าไปแดงจริงนะคะสามารถเข้ามาทดรลองขับกันได้นะคะสามารถเข้ามาทดลองขับกันได้สีขาวเหลือหนึ่งคันนะคะสีขาวเหลือหนึ่งคันนะคะใครที่มองหารถเอาไว้ใช้งานนะคะรีบรีตัดสินใจนะพี่คะรีบรีตัดสินใจนะเพราะว่าคันนี้ราคาถูกมากนะคะห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทวันนี้ไม่ขายคะ่ะวันนี้ไม่ขายนะคะจะขายให้ถูกกว่านี้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบแบ็กอิดิชันนะคะสีขาวควันนี้ขาวมุกด้วยนะคะตัว e แบ็กอิดิชันกล้องมองหลังมีนะคะคันนี้เหลือราคาสุดพิเศษเลย499,000บาทค่ะ499,000บาทคุณลูกค้าฟังไม่ผิดแน่นอนนะคะกับเจ้าแบ็กอิดิชันบอกโปี2019ด้วยนะคะในราคา499,000บาทนะคะถูกมากๆนะคะ คันนี้กรณีฟรีดาวจะผ่อนเดือนละหนึ่งมื่นสองร้อยสิบห้าบาทอันนี้เจ็ดสิบสองงวดนะแต่ถ้าแปดสิบสี่งวดจะผ่อนเดือนละเก้าพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดบาทนั่นเองเพจของเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะลูกค้านะเพราะว่านิสสันเขาเพจเขาจะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะภายในเป็นเบาะหนังนะคะลูกค้านี่นะคะกว้างขวางมากเลยนะคะรุ่นปีออตั้งแต่ NP สามร้อยมาเนี่ยเบาะเขาก็พัฒนาขึ้นนิดนึงนะคะเขาก็จะฐานกว้างมาก ะะ Back Edition ปี2019บอดจะเป็นบอดหนังนะคะนี่ตัวนี้จะเป็น6สปีดนะคะ2.5 1 6 3แรงม้าเรียกเรียกว่าแรงม้าคันนี้ดีทีเดียวนะคะมาพร้อมด้วยปุ่มพุชสตาร์ตนี้มาดูเลขใหม่คันนี้นะคะลูกค้า24,78กิโลนะคะ นะ,ะดูหน้าร้านก่อยไม่ได้โม้นะคะลูกค้าแต่อยากให้ลูกค้าเข้ามาชมจริงๆนะคะมาที่นี่ไม่ผิดหวังจริงๆนะคิดจะถึงคิดจะซื้อรถมือสองให้คิดถึง MG9 9นะคะอันนี้หน้าร้านดอกบ,บอกเลขไหมเท่าไหร่ค่างว่าเท่าไหร่ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าอันนี้กรณีฟรีดาวนะแต่สําหรับลูกค้าคนไหนที่บอกว่ามีงบดาวจริงก็สามารถวางเงินดาวได้นะคะการวางเงินดาวก็จะดีนะค่างวดก็จะลดลงมานะคะจะไม่ได้เหนื่อยเนาะนะคะ นี่เป็นไงคะถูกใจหลายๆท่านไหมเอ่ยสำหรับจางแบกอิิชันนะคะรถที่ m c 9 9นะคะลูกค้าถูกใจคานไหนรีบมาจับมาจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ โปรโมชั่นแบบนี้เรามีมาไม่บ่อยนะคะใกล้จะโค้งสุดท้ายเข้ามาทุกทีนะคะใครที่มองหารถเอาไว้ใช้งานสักคัญนะคะราคาแบ็กอ d i ิชันปี2019เหลือราคา499,000บาทค่ะ499,000บาทคุณฟังไม่ผิดแน่นอนราคาแบบนี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะคะกรณีฟีดาวจะผ่อนเดือนละ9,467บาทอันนี้84งวดนะคะแต่ถ้า72งวดจะผ่อนเดือนละ1 สองรบาบาทนะคะเป็นไงคะ ถูกใจไหมนะคะถ้าถูกใจสามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์โทร085 5514545ส่วน id ีลนค่ะ POYMc123 นะคะรถจอดอยู่ที่ Mc99 ลำลูกกาเรียบคลอง7นะคะเรามีสินค้าหลากหลายนะคะสำหรับลูกค้าไม่ชอบนิสันนะคะก็มีรุ่นอื่นๆเนาะนะยังไงก็ฝากกดไลค์กด